ค่อยๆเคลียร์เพลงกันไปกระทั่งเมื่อวานนี้อ้อมค้างเพลง Alice นะคะของ Killer เอาไว้เอาวันนี้เคลียร์จบนะคะต่อกัน จากจังหวะตกหลุมรักนะคะแล้วก็มีแค่เธอก็พอแล้วปิดท้ายที่แนะนำให้เป็นแฟนเราสำหรับ playlist ช่วง 5 โมงเย็นนะคะในช่วงต้นชั่วโมงของเรากับวันอังคารที่ คุณผู้ฟังส่งข้อความมาพูดคุยกันหลังจากที่เมื่อวานนี้อ้อมลืมอัปเดตน้ำมันนะคะทั้งที่คุณผู้ฟังก็เตือนอ้อมแล้วเมื่อวานน้ำมันขึ้นใช่ไหมคะเราก็สะดุ้งไปแล้วพออ้อมเห็นข่าวอ้อมก็แบบว้ายวันนี้คุณผู้ฟังส่งมาแล้วอ้อมลืมอัปเดตตายแล้วแต่แล้วเกิดใครเผลอเข้าไปตรงไหนอะไรยังไงฉันจะผิดหรือเปล่าวันนี้ก็จ้องจอใหญ่เลยแล้วคุณชัยก็ส่งมาว่าขึ้นไปให้สุดและอยู่ที่40ไปเลยไหมเล่าน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์ปรับขึ้นอีก40สตางค์พรุ่งนี้มีผลตี 5นั่นแปลว่าถ้าคุณเติมวันนี้ ประหยัด 30-40 สตางค์ต่อลิตรนะคะอ่ะแล้วฝนก็ทำท่าจะตกเล็งกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟัง เอาใจช่วยทุกคนที่ยังเติมน้ำมัน ฉันเองก็ต้องเติมเติมทีน้ำตาก็ไหลถ้าเอาน้ำตาไปเติมแต่น้ำมันได้อ้อมคิดว่าเราน่าจะเต็มถังกันหัว <laughs> แค่ได้ยินคำว่าน้ำมันขึ้นก็เครียดแล้วป่ะน้ำตางี้อย่าออกริมลูกตาอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรในเมื่อ การเงินมันก็ต้องจ่ายเราก็ต้องหาทางเอาดอกเบี้ยคุณผู้ฟัง เงินฝากดอกเบี้ยสูงแรงจนต้องขยายเวลารับฝากกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนให้คุณรับดอกเบี้ยสูง 1.32% ต่อปีหรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำนะคะอยู่ที่ 1.55% ต่อปีรับดอกเบี้ยเต็มๆบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะคะโดยฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นฝากเลยง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center นะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะง่ายๆ 1115 หรือ www.gsb.or.th เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันก็ลองดูนะคะก็ มีเท่าไหร่ก็ฝากไปเท่านั้นเพื่อจะเก็บออมดอกเบี้ยให้ได้ดีที่สุดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองนะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังนะคะที่ส่งมา ก็อ่านแล้วก็เพลินๆดีนะคะมีการบอกว่า เมื่อเร็วๆนี้ ทำการอนุมัติธุรกรรมการเงินให้ลูกค้าของบริษัทสะดุดตาชื่อหนึ่งอ้าวพี่อ้อม <laughs> อยากจะโอนให้เร็วกว่าคนอื่นแต่เดี๋ยวจะเกิดความไม่เท่าเทียม ขอบคุณนะคะที่อย่างน้อยอ้อมคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นคนที่บริษัทไหน <laughs> ดีแล้วค่ะเพราะว่าถ้าโอนเร็วขึ้นอ้อมก็คงตกใจเอาแค่โอนให้อ้อมได้ปกติอ้อมก็ขอบคุณ <laughs> เวลาทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่าให้เงินได้ครบ แล้วก็ตรงเวลาเท่านั้นพอนะคะแล้วก็พูดกับเราเพราะๆเราก็จะรู้สึกอุ่นใจนะคะอ่ะนี่ก็เป็นจริงๆแล้วมีอีกเยอะนะคะข้อความของคุณผู้ฟังแต่ที่แน่ๆวันนี้ฝนตกนะจ๊ะพื้นที่กทมฝนเล็กน้อยบางพื้นที่โถ ดำมาขนาดนี้กล้าพูดว่าเล็กน้อย ไม่อยากจะคุยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังวันนี้อ้อมได้รับข้อความ เห็นภาพเลย มีสามสีสดใสอยู่ใน ภาพภาพหนึ่งที่เป็นเรื่องของ 15 ปีที่เราไม่ได้เจอกับคอนเสิร์ตของพวกเขากันนะคะ คุณผู้ฟังใครที่คิดถึง Peck of Ice นะคะ แน่นอนค่ะ นุชไม่นุชอะมาเตรียมตัวจองบัตรกันได้แล้วนะคะ2 September ก็คือกันยายนนี่นะ เราก็เตรียมตัวกัน อ้อมเชื่อว่าเราพร้อมร้องเพลงเขาอยู่แล้ว เรารอแค่เขายอมมาเล่น และวันนี้เขามีเวลาให้เราแล้ว เขามาด้วยสีสันที่สดใส เขาทำให้เราใจฟูขึ้นมา เตรียมตัวก็แล้วกัน ส่วนใครที่จะไปดูคอนเสิร์ตเสาร์อาทิตย์นี้ ก็น่ะ เตรียมตัว enjoy เตรียมพลังไปเยอะๆนะคะ คุณผู้ฟัง เมื่อวานนักร้องมาเดินกันขวักไขว่มาก อ้อมเจอพี่ทัชด้วย พี่ทัชน่าตะกัวทุ่งของเรา เจอน้องโดมด้วยมาตรงนี้ เดี๋ยวก็รู้ใครจะเป็นยังไงในวันนั้นบนเวทีนะคะ เรียกว่าเตรียมตัวสนุกกันได้เลยนะคะ มีความหลากหลายเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ บางทีเราก็ต้อง entertain ตัวเองกันบ้างนะคะ คุณผู้ฟัง ไม่ entertain เลยมันก็ไม่ไหวปะ